สวัสดีครับ ผมเจอนะครับ ดูแลเพจ jerpluging อุปกรณ์บันทึกเสียงครับ วันนี้มี interface จากค่ายผลิต Universal Audio นะครับ กับการอัปเกรดใหม่นะครับ ชื่อรุ่น Gen 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้มี 2 ตัวนะครับ เป็น Twin X ใน Gen 2 แล้วก็ X6 Gen 2 นะครับ มาให้ดูกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างนะครับ 1นะครับ การเปลี่ยนแปลงในรูปร่างหน้าตาก่อน เราเห็นว่าใน Gen 2 นะครับ จะมีขอบมีเหลี่ยมมากขึ้น ตัว knob ก็เปลี่ยนครับเริ่มจะเหมือนแอนทโลปแล้ว มีความหรูมากขึ้นนะครับ ปุ่มต่างๆในการกดนะครับ ก็จะไม่ใช่ปุ่มนูนแล้ว มีตัดหน้าด้านหน้าให้เรียบนะครับ ด้านหลังของตัว X6 นะครับ ก็จะยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ สามารถทำ surround ได้เหมือนเดิม มี SP Dip เหมือนเดิม มี Word Clock เหมือนเดิม แล้วก็ Thunderbolt 2 ช่องเพื่อเชื่อมต่อพ่วงกันหลาย ๆ ตัว แล้วก็มีไฟ 12 โวลต์ 4 พินนะครับ มาดูตัว Twin X กันบ้างนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ สีก็จะย้อนกลับไปเป็น Gen ของปี 2012 นะครับ ปุ่มต่างๆก็จะเหมือนกันใน Gen 2 คือปุ่มนะครับไม่นูนแต่จะเรียบมีขอบแต่ไม่คมนะครับ การเชื่อมต่อต่างๆ ก็จะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อกับบอร์ดเกียร์อุปกรณ์เครื่องดนตรีก็จะยังพ่วงกันได้เหมือนเดิม เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่อง quality sound นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง pre mic ที่อัดเข้าไปนะครับ ในภาคของ converter จาก Analog เป็น Digital แล้ว Digital เป็น Analog นะครับ มาฟังแบบ A/B test ใน Gen แรกกับ Gen 2 นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไง คำเตือนนะครับ ใส่หูฟังที่เคยชินนะครับ ไปฮะ
You know just what I want. I know you got the body, the key to turn me on. I'm on my way, I'm on my way. Already synchronized. Don't gotta say it, baby. Live for it, do or die. I'm on my way, I'm on my way. Getting lost in you. There's a jungle in your eyes. Animals run wild. With the way you move, supernatural, make it come alive. Yeah, you know just what I want. I know you got the body, the key to turn me on. I'm on my way, I'm on my way. Already synchronized. Don't gotta say it, baby. Live for it, do or die. I'm on my way, I'm on my way. Getting lost in you. There's a jungle in your eyes. Animals run Wild, but the way you move, supernatural, make it come.
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ยินอะไรบ้าง จะเห็นได้ว่านะครับ เสียงจาก Gen 2 นะครับ จะดูกว้างกว่า แล้วความสว่างจะมีมากกว่าเล็กน้อยนะครับ ในย่าน High นะครับ จะไปไกลกว่านะครับ ฟุ้งฟิ้งมากกว่า แต่ในด้านของย่าน Low นะครับ ก็จะยังเท่าเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้หายไปไหน
Push tonight. Tell me if you're pulling up alright. Yeah, I push it, push it. I pull a little taste of mine. Only if you got an appetite. Yeah, I push it, push it. I pull la la. Oh, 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 push it, pull la la. Push it, pull la la. You know just what I want. I know you got the body, the key to turn me on. I'm on my way, I'm on my way. Already synchronized. Don't gotta say it, baby. Live for it, do or die. I'm on my way.
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงที่ mix ผ่านฮาร์ดแวร์อย่าง Bettermaker นะครับ ว่าเสียงจะได้ความเป็นอนาล็อก แล้วเนื้อออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยฮะ
Supernatural, make it come alive. Get a little push tonight. Tell me if you're pulling up alright. Yeah, I push it, push it. I pull a little taste of mine. Only if you got an appetite. Yeah, I push it, push it. I pull la la. Oh, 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 push it, pull la la. Oh, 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 push it.
ถ้าผ่านฮาร์ดแวร์ Mastering แล้วนะครับ ก็จะให้ความอิ่มของเสียงที่หนาแน่นมากนะครับ และย่านกลางไปถึงย่าน high จะกว้างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ส่วนย่าน low ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังหนักแน่นอยู่เหมือนเดิมครับ จากผู้ผลิตเองได้เคลมในเรื่องของสเปคไว้นะครับโดยการเปลี่ยนชิป converter นะครับ ผู้ผลิตเองได้เคลมในการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ตัวที่เป็น converter นะครับ ดังนั้นจึงทำให้ Dynamic Range เพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้า ในตัว Apollo Twin X จะเป็น 122 เดซิเบล ถ้าเป็นตัว X6 X8 นะครับ ก็จะเป็น 130 เดซิเบล แต่ถ้าเป็นตัว X16 และ X6D นะครับ ก็จะเป็น 133 เดซิเบล แต่สิ่งที่ได้คือความกว้างของ stage ที่ดูกว้างขึ้นนะครับ ย่านกลางไปถึง high ชัดเจนมากขึ้นไปไกลมากขึ้นดูฟุ้งฟิงมากขึ้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องซอฟต์แวร์ปลั๊กอินล้วนๆนะครับ ที่รู้สึกว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพปลั๊กอินใหม่ๆเข้ามานะครับ ในเรื่องของการจูนมอนิเตอร์ จูนไมโครโฟน และทำ surround นะครับแพ็กเกจที่วางจัดจำหน่ายใน gen ใหม่นี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับปลั๊กอินนะครับ Essential บวก Edition นะครับ ก็เป็นแพ็กเกจแรกนะครับ แพ็กเกจที่ 2 คือ Studio บวก Edition นะครับ แพ็กเกจที่ 3 คือ Ultimate บวก Edition นะครับ แพ็กเกจเหล่านี้ซึ่งราคาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามแพ็กเกจปลั๊กอินที่ซื้อพร้อมมาด้วยนะครับ ข้อมูลวิดีโอทั้งหมดนี้นะครับ มาจากช่อง r i s t e f a n นะครับ ยังไงก็เข้าไปติดตามที่ช่องหลักกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมเจอนะครับ ก็ขอบพระคุณที่ยังชมและติดตามกันอยู่นะครับ สนใจ interface ติดต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ